สวัสดีทุกคน วันนี้ผมมาทำความสะอาด เป็นห้อง Airbnb นะคะ ใครที่เพิ่งดูงานโบ๊ทคือทำความสะอาดห้องเช่า Airbnb นะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ โบ๊ททำวิดีโอให้ดูห้องใหม่เท่านั้น ห้องนี้เนี่ยเพิ่งเปิดรับลูกค้าครั้งแรกนะ แต่ว่ามีลูกค้าอยู่แล้ว แล้วเขาก็เช็คเอาท์ไงโบ๊ทถึงได้ทำความสะอาดนะคะ ห้องนี้อยู่บนตึกชั้น 3 ตามมาเลยนะคะ จะพาไปดู โบ๊ทจอดรถอยู่ที่ริมถนนหน้าตึกนะคะ นี่คือตึกที่โบ๊ทมาทำงานนะคะ ทุกคนนี่ ห้องที่จะเข้าวันนี้คือด้านขวามือนะคะ ที่จะให้ดูอ่ะ แต่โบ๊ทมีทำห้องด้านซ้ายมือด้วยวันนี้นะคะ ทุกคนถ้าสนใจก็แวะไปดูวิดีโอที่โบ๊ทเคยทำแล้วแล้วกันนะ ใครที่เคยดูแล้วก็น่าจะพอจำได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวโบ๊ทไปทำความสะอาดห้องด้านซ้ายมือให้เสร็จแล้วจะพาทุกคนไปดูห้องด้านขวามือที่เปิดใหม่นะคะ อยู่ชั้น 3
ไปค่ะ ไปทำความสะอาดห้องด้านซ้ายกันก่อนนะคะ แล้วโบ๊ทก็ทำเรียบร้อยแล้วนี่ ตอนนี้ก็ตามมาเลยค่ะ เข้าห้องด้านขวานะคะ ก็ต้องใส่รหัสที่ประตูกันก่อน จากนั้นก็เดินขึ้นบันไดกันละจ้า ที่นี่ไม่มีลิฟต์นะคะ ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ บันไดมีทั้งหมด 3 ชั้น บดขึ้นไปชั้นบนสุดเลยแล้ววันนี้ กว่าจะเดินถึงนะ ก็หอบเอาเรื่องเลย ตอนที่โบ๊ททำใหม่ๆนะคะ บันไดยังไม่ได้เป็นลักษณะที่เห็นวันนี้นะ บันไดมีสภาพที่ย่ำแย่มากๆนะคะ โบ๊ทมาทำความสะอาดอยู่ 3-4 ครั้ง หอบขึ้นเพราะฝุ่นเยอะมาก เป็นพรมด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางผู้ดูแลเขาก็ปรับปรุงใหม่นะคะ ดูดีดูดีแล้วก็ฝุ่นน้อยลง ถึงแล้วถึงแล้วห้องนี้นะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่โบได้เข้ามาดูห้องนะคะ หน้าตาเป็นยังไง ยินดีต้อนรับทุกคน โบ๊ทพาเดินดูหนึ่งรอบก่อนนะคะโบ๊ทก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ก่อนที่จะเริ่มทำความสะอาดนะ สภาพของห้อง ไม่ แย่มาก ไม่รก ไม่เละเทะ ไม่มีจานกองนะคะ ผู้พักเจ้าแรก น่ารักนะคะ นี่ก็คือ สภาพห้องทั้งหมดโดยรวมเลยนะคะโบ๊ทชอบ ภาพบนหัวเตียงมากๆเลยอะเป็นใบพัดเครื่องบินนะคะ เอาละค่ะ หลังจากเดินชมหนึ่งรอบแล้วนะคะ จะได้ดูอีกทีหลังจากที่โบ๊ททำความสะอาดเสร็จแล้วนะ ห้องนี้เนี่ยอยู่ด้านบนสุดของตึกไง ก็จะเห็นวิวข้างนอก สวยอากาศดี ประตูนี้คือระเบียงด้านหลังนะคะ เห็นถังขยะสีเขียวด้วยเห็นไหมที่โบ๊ทดันทำกุญแจรถร่วงลงไปเนี่ยใครได้ดูบ้าง ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เอี่ยมอ่องอรไทย สวยงามนะคะ สวยงาม มีจาน มีช้อน มีเตาไม่เตา เตาอยู่แล้ว มีกระทะ มีหม้อด้วยนะ แต่ว่าโบ๊ทเปิดให้ดูไม่ครบโบ๊ทลืม มีแก้ว มีเครื่องต้มกาแฟ มีเครื่องนกปิ้งขนมปัง เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ เครื่องปั่นผัก ก็แล้วแต่ว่า ต้องการอะไรเพิ่มเติมพิเศษ ถ้าไม่มีก็ขอได้นะคะ ติดต่อกับเจ้าของผู้ดูแลนั่นแหละ เขาจัดการให้เรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือ เตียงนอนที่น่านอนใช่ไหม ว่าชอบมากๆเลยอะการแต่งห้องเขาแต่ละห้องอะจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละห้องนะ ห้องนี้เนี่ย อ่างอาบน้ำมีขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นๆนะคะ แล้วก็เปิดมูลี่ขึ้นไปก็จะเห็น ตึกด้านนอกนะคะ อ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ เป็นแกรนิตนะคะ เป็นหินอ่อน สะสวย สะสวย ประตูอันนี้เปิดปิดได้ ตอนแรกโป๊นึกว่ามันเป็นสไลด์ พอมาทำความสะอาดจับดู เอามันไม่มีสไลด์นี่หว่า มันมีแค่เปิดบานเดียวนะคะ แล้วก็เปิดม่าน เปิดมูลี่ ก็เห็นวิวบ้านนะคะ เอาละค่ะ วันนี้สำหรับห้องใหม่ก็เท่านี้นะคะ ยังมีอีกห้องนึงโป๊ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะคะ ถ้าได้ทำเมื่อไหร่ ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ